สวัสดีครับช่างโยโดรนเกษตรอุตรดิตถ์ครับ มีโดรนมีอาชีพ กับวันนี้ครับผมโดรน DJI T20 Pro นะครับกับ DJI T40 นะครับผมวันนี้เรามาส่งมอบนะครับให้กับ FC นะครับ2ท่านนะครับผมที่ บ้านบึงทะยวนนะครับผมตำบลคอลุมอำเภอพิชัยนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมวันนี้มาส่งด้วยกัน2ลำเลยนะครับผมก็จริงๆแล้วน้อง เขามีอาชีพนะครับบินโดรนอยู่แล้วด้วยนะครับผมคือเอาโดรนลำนี้นะครับ เทิร์นกลับมาให้เรานะครับ แล้วรับ T40 กลับไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่า T40 ที่น้องจัดไปนะครับผมมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็คือโดรนตัวนี้นะครับเป็นโดรน T40 นะครับผม บรรจุน้ำได้40 ลิตรนะครับผมถังปุ๋ย50 กิโลนะครับผม ตัวนี้มีทั้งหมด8ใบพัดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จัดชุด อุปกรณ์นะครับผมแบบจัดเต็มพร้อมทำงานนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับก็คือ ตัวแบตเตอรี่นะครับผมเป็นแบตตรงรุ่นนะครับ T40 นะครับผมทั้งหมด3ก้อน นะครับ เครื่องชาร์จนะครับลูกค้าเลือกเป็นเครื่องชาร์จ T30 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้พร้อมพัดลมระบายอากาศนะครับผมตัวแบตเตอรี่นะครับผมระบายอากาศระหว่างชาร์จนะครับผมให้แบตมีอุณหภูมิที่ไม่สูงนะครับผมช่วยถนอมแบตนะครับผมก็แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับเครื่องชาร์จเราจะมีสายชาร์จมาให้ทั้งหมด2สายนะครับผมตัวนี้สามารถชาร์จได้1สายก็ได้2สายก็ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็เสริมขึ้นมาให้นะครับผม รีโมทนะครับผมรีโมทก็จะเป็นรีโมท T40 นะครับตัวนี้เราให้มาพร้อม ฟิล์ม กระจกนะครับกันรอยตัวนี้เราติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมฝาครอบนะครับการกระแทก เนี่ยนะครับ การกระแทกได้เลยนะครับบังแดดได้ด้วยนะครับผมเวลาอยู่หน้างานนะครับผมพร้อมอุปกรณ์นะครับผมสายสะพายนะครับผมตัวรีโมทนะครับเพราะว่ารีโมทตัวนี้นะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมก็ต้องมีสายสะพายนะครับช่วยลดการเมื่อยล้านะครับผมในการใช้งานนะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับลูกยงลูกยางนะครับ จานหัวเจ็ตนะครับตัวนี้ก็มีสำรองมาในชุดของตัวรีโมทอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของพวกน้ำยานะครับดูแลรักษาต่างๆนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสเปรย์นะครับ ทำความสะอาด หน้าสัมผัสนะครับผมเกี่ยวกับพวกขั้วไฟต่างๆนะครับผมตัวนี้เรามีให้นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว limited ของเรานะครับผมน้ำยาแคโดนนะครับของศูนย์โดรนอุตรดิตถ์นะครับผม ลูกยางนะครับ ลูกยางรองขาสกีนะครับตัวนี้เราก็แถมไปให้นะครับผมครอบกล้องนะครับนี่นะครับครอบกล้องนะครับช่วยถนอมช่วยยืดอายุการใช้งานของกล้อง โดรนของเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นฟิล์มนะครับที่ผมติดให้ลูกค้าไปแล้วนะครับผมแบตสำรองนะครับแบตสำรองรีโมทนะครับช่วยให้ เราทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับได้มากขึ้นนะครับผมถ้าเป็นตัวนี้นะครับใส่กับคู่กับแบต ของตัวรีโมทนะครับจะช่วยยืดการทำงานนะครับได้ไปถึง 2-3 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เราก็จะมีในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับผมให้ไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะสายอะแดปเตอร์ปกตินะครับผมมันจะเป็นการชาร์จปกตินะครับแต่ถ้าใช้ตัวนี้ครับมันจะเป็นแบบ fast charge นะครับช่วยให้ชาร์จเต็มเร็วมากขึ้นนะครับผม อันนี้เราก็จัดให้นะครับถังหว่านนะครับผมถังหว่านตัวนี้จะเป็นถังหว่าน50 ลิตรนะครับผม พร้อมตัวนี้เราใส่ตัวคอกมาให้ด้วยนะครับผม นะครับคอกตัวนี้นะครับเวลาเอาไว้ตอนเวลาหว่านข้าวนะครับผมเพราะว่าข้าวเองเนี่ยปริมาณข้าวจะมีการ ขยายตัวนะครับผมจะให้ใส่ให้เต็มปริมาณเนี่ยมันจะใส่เต็มคอกตัวนี้นะครับมันจะไม่ถึงนะครับก็เลยต้องมีคอกตัวนี้ครับต่อเสริมเข้ามาให้นะครับผมผ้าคลุมโดรนนะครับผมผ้าคลุมโดรนตัวนี้เราก็ให้เป็นผ้าคลุมโดรนแบบตรงรุ่นเลยนะครับผมเป็นของ T40 เลยนะครับ ถังนะครับถังผสมยานะครับเราจัดให้แบบ200 ลิตรไปเลยนะครับพร้อมวาล์ว เปิดปิดนะครับซันว่าอย่างดีนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่อง คราบตะกรันหรืออะไรต่างๆจะกัดกร่อนให้วาล์วเราเสียนะครับตัวนี้ผมให้ของดีๆไปเลยนะครับผมจัดครบจบไปเลยนะครับพร้อมแกลลอนนะครับเติมยานะครับ10 ลิตรนะครับผมเติมน้ำได้ถือได้นะครับไม่ต้องกลัวหกนะครับ ตัวนี้เราก็จัด นะครับเซตแบบนี้ให้เลยนะครับแผ่นอะคริลิกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอะคริลิกบังปุ๋ยนะครับผมกันปุ๋ยกระเด็นขึ้นมาบนใบพัดนะครับช่วยถนอมใบพัดช่วยถนอมตัวลำนะครับไม่ให้เลอะนะครับเวลาเราหว่านปุ๋ยหว่านอะไรนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้จะมาลงรายละเอียดให้อีกทีนะครับผม ลำที่2ครับที่จัดอีก1ลำนะครับตัวนี้เป็นลำ T20 Pro นะครับผม เป็นลำ20 ลิตรนะครับผมถังหว่าน25 โลนะครับผมอันนี้ก็จัดเซตให้เหมือนกันนะครับก็คืออย่างที่บอกครับ มีเครื่องชาร์จนะครับผมเครื่องชาร์จเป็นเครื่องชาร์จที่30นะครับผม1เครื่องนะครับสายชาร์จ ก็ให้2เส้นเหมือนกันนะครับผมแบตเตอรี่นะครับ เซตนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นแบต T30 นะครับทั้งหมด3ลูก นะครับ3ลูกนะครับ พร้อมแบบลุยงานกันแบบต่อเนื่องนะครับผม รีโมทเหมือนกันครับผมเซตเหมือนกันนะครับมี ฟิล์มกระจกกันรอยให้เรียบร้อยนะครับผมเคส กันกระแทก เรียบร้อยนะครับผมบังดงบังแดดได้นะครับผมสายสะพายอุปกรณ์เสริมนะครับสเปรย์ล้างหน้าคอนแทคนะครับน้ำยาแคโดนครอบกล้องนะครับ สำรองรีโมทนะครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จ fast charge นะครับ ลูกยางขาสกีนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ ถัง200 ลิตรเช่นเดียวกันนะครับพร้อมผ้าคลุมโดรนแกลลอน แล้วก็ถังหว่านปุ๋ยนะครับผม ตัวนี้ก็จัดกันแบบครบๆจบๆเลยนะครับผมสายล็อกกันตัวล็อกเด้งนะครับนี่นะครับตัวนี้เราก็จัดให้นะครับผม อย่างที่บอกครับอะไรที่จำเป็นในการใช้งานนะครับผมอะไรที่มันช่วย safety ความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับตัวนี้เราจัดเต็มจัดให้แน่นอนนะครับผมเราใส่ใจรายละเอียดแน่นอนนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เราแถมนะครับผม เราแถมให้ทุกอย่างที่คิดว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเคครับก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อช่างโยเข้ามาได้นะครับผมช่างโยโดรนเกษตรอุตรดิตถ์นะครับผม ครบจบทุกงานโดรนครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของโดรนกันหน่อยครับว่าน้องเขา ทำอะไรมาก่อน ทำไมถึงมาเล่นโดรนนะครับแล้วคิดยังไงนะครับตัดสินใจยังไงหรือเป็น FC ช่างโยตอนไหนเดี๋ยวมาถามกันครับน้องออยนะครับผมอันนี้เป็นเจ้าของโดรนลำ T20 Pro เนาะ
ครับ
เริ่มต้นที่จะมาบินโดรนเนี่ยออยทำอะไรมาก่อนครับ
ก็ เติมยาอยู่กับเพื่อนครับบินปกติก็บินโดรนอยู่กับเพื่อน อยากจะ เพิ่มอาชีพให้ตัวเองให้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
จากปกติที่เราได้จากการเติมยาเฉยๆ
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็เลยอยากจะ มาฉีดเองละ
ใช่ครับ
ขยายกิจการของเราว่างั้นเถอะแม่ก็ทำนาเยอะด้วยเนาะ
ขยายครับ ใช่ครับ
ยังไม่เคยบินเลย
ยังครับ
ยังไม่เคยเลย
อยู่ที่อำเภอพิชัยครับ จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่บ้านบึงทะยวนครับ
ออยรู้จักพี่จากทางไหนครับ
จาก ใน TikTok ครับ
เห็นพี่เต้นอยู่ใน TikTok ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> ถึงจุดไหนครับที่คิดว่าเราตัดสินใจที่จะซื้อแล้วอะไรเงี้ย
ก็ดูว่ามันคุ้ม กับ ประหยัดแรงงานด้วยครับ บวกกับหาคนงานยากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ
เป็นไงครับถูกใจไหมครับชุดนี้
ถูกใจครับคุณ
<laughs> ถูกใจเลยนะ <laughs> จัดเต็มมากนะครับให้กับน้องออยนี่จัดเต็มมากโอเคสนใจอยากจะจ้างงานนะครับน้องออยนะครับก็ติดต่อน้องออยเข้ามาได้นะครับผมที่บ้านบึงทะยวนเนาะ
ใช่ ครับผม เบอร์โทรนะครับ 0626389493 ครับออยครับ
ครับผมจ้างได้หมดเนาะ
ครับผม
จะฉีดจะหว่านจัดให้เต็มเลย
จัดได้ครับ
โอเคโอเคครับผม
ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับแผ่นบังปุ๋ยนะครับอะคริลิกนะครับผมตัวนี้เป็นอะคริลิกแข็งนะครับตัวนี้ ทำมาตรงรุ่นนะครับผมดีไซน์นะครับเก็บงานได้ดีมากเลยนะครับ ก็สังเกตนะครับนะครับ แผ่นนะครับจะมีแผ่นซับนะครับกันหักนะครับตรงนี้นะครับ มีแผ่นซับ2ชิ้นนะครับผมพร้อมนี่นะครับสกรีนลายของ ช่างโยโดรนเกษตรให้เลยนะครับผมเป็น item ไปเลยนะครับแล้วก็ตรงรูที่ยึด cable tie นะครับตัวนี้เราก็ มี ตัวซับขึ้นมาอีก2ตัวนะครับผมเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับผมซับแรงกระแทกกันหักนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่ง นะครับอันนี้จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยครับจะมีช่องนะครับ ที่เสียบสายแบตนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วจะมีลูกยางนะครับป้องกันตรงนี้นะครับผม มีอะคริลิก ซับเหมือนกันนะครับผมส่วนด้านหลังเห็นไหมครับมีซับ หมดเลยนะครับผมตรงนี้ก็มีขานะครับขาตัวนี้ก็คือเป็นขาที่รับ กับตัวขาโดรนนะครับ รับกันพอดีเพื่อไม่ให้มันโยกนะครับ ป้องกันการแตกหักนะครับผม นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตรงนี้ทำเป็นซอกเป็นร่อง นะครับพอเวลาประกบนะครับมันจะเนียนนะครับ แบบนี้เลย นะครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลย นะครับมันจะเข้ารูปพอดีเลยนะครับผมตัวนี้ผลิตมาตรงรุ่นนะครับเราไม่ได้ทำมาเป็น free size นะครับผมตัวนี้เราทำมาตรงรุ่นของตัว T40 เลยนะครับไม่สามารถเอาไปใส่รุ่นอื่นได้นะครับผมผลิตมาแบบ limited เลยนะครับผมเดี๋ยว ผมพามาชมครับการติดตั้งนะครับผมเดี๋ยวช่างแดนช่วยติดตั้งนิดนึงครับ ถอดตรงนี้ออกครับ เสร็จปั๊บบีบตัวนี้ออกครับ แบบนี้นะครับ แผ่นอะคริลิกใส่เลยครับ แล้วก็ cable tie รัดเลยครับ ก็อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะเนี่ยแบบนี้นะครับก็คือจะเข้าทรงของเขาอยู่พอดีเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือป้องกันนะครับเวลาเราใส่ถังหว่านปุ๋ยนะครับมันมีการหว่านนะครับผมเม็ดปุ๋ยหรือเม็ดข้าวนะครับมันจะกระเด็นขึ้นนะครับขึ้นมาตีตัวใบพัด ตรงนี้นะครับทำให้ใบพัดมีรอยถลอกนะครับผมแล้วก็อายุการใช้งานของใบพัดนะครับมันจะลดลงนะครับผมเพราะว่ามันมีรอยมีอะไรต่างๆการกินลมนะครับก็จะลดลงนะครับผมการทำงานของมอเตอร์จะหนักขึ้นนะครับตัวนี้อย่างที่บอกครับถ้ามีตัวนี้ไว้นะครับป้องกัน เศษปุ๋ยนะครับกระเด็นขึ้นมาตีใบพัด2ละอองปุ๋ยนะครับ ขึ้นมาเกาะที่ตัวโดรนนะครับจะลดลงนะครับผมช่วย save ตัวโดรนได้มากขึ้นนะครับผมทำงานได้สะดวกมากกว่าเดิมแล้วอุปกรณ์ของเรานะครับไม่เสียหายนะครับยืดอายุการใช้งาน item ตรงนี้ถ้า สนใจนะครับก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับผมตัวแผ่นอะคริลิกนะครับตัวบังปุ๋ยนะครับตัว T40 นะครับผมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับกับนักบินอีกหนึ่งท่านนะครับผมเจ้าของนะครับโดรนลำ T40 นะครับผมก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะครับผมน้องไม้ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อบนตรีพิมพวงครับ อยู่บ้านบึงทะยวนหมู่7ตำบลคอลุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
โอเคครับไม้ รู้จักช่างโยโดรนเกษตรมาได้ไงครับ
ผ่านทาง Facebook ครับ
น้องไม้เองนะครับก็คือมีโดรนเก่าอยู่แล้วรุ่นนี้นะครับผมแล้ว ทำไมไม้ถึงอยากจะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็น T40 ครับเพราะอะไร
ก็คือการเกษตรที่ผมทำคือมันมีทั้งอ้อยทั้งนาครับอยากจะได้โดรนที่ว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็อยากได้โดรนที่หว่านปุ๋ยได้ด้วยครับ
ไม้รับจ้างอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับรับจ้างครับ
รับจ้างอยู่แล้วนะครับก็เมื่อสักครู่ก็ได้สัมภาษณ์ออยไปออยเป็นคนเติมยา
ใช่ครับ
ตอนนี้ ฮุบกิจการเราแทนแล้วไปเป็นโดรนเหมือนกันแล้วแต่เป็นคนละไซส์ทำงานร่วมกันแหละเอาง่ายๆ
ครับ ใช่ครับทำงานร่วมกันอยู่ครับ
ครับผมจุดไหนครับที่ไม้แบบ ตัดสินใจเลยว่าแบบคือต้องจัดแล้วอะตอนนี้คือต้องจัดแล้วจังหวะนี้อะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนในโซนบ้านเราก็ยังไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่ครับ
อ่า
ก็คือจุดนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่า เราเล่นก่อนเอาก่อนมันก็เหมือนกับมีสิทธิ์มีโอกาสมากกว่า
อ่า
ครับก็เลยตัดสินใจที่จะเล่นก่อนเลยโซนอื่นเริ่มมาเยอะเลยครับแต่โซนบ้านเรายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ครับ อ่า อ๋อโอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ เหมือนคนงานอะไรก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยด้วยครับ
แล้วก็ไม้เองก็ทำการเกษตรเยอะด้วยเนาะ
ใช่ครับทำอ้อยกับนาครับ
อ้อยประมาณกี่ไร่ครับ
อ้อยทั้งหมด100 กว่าไร่ครับ
โอ้อ้อย100 กว่าไร่เนาะทีนี้ก็ต่อไปหว่านปุ๋ย100 กว่าไร่ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วนะทีนี้เนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงครับเซตนี้ที่ช่างโยจัดให้ ถือว่าโอเคไหม
ดีครับดีเลยครับ
โอ้ดีเลยนะ <laughs> โอเคนะครับก็จัดกันแบบชุดคอมโบให้เลยนะครับพร้อมทำงานเลยนะครับผมพร้อม turn โดรนลำเดิมให้ด้วยนะครับผม เป็นโดรนลำใหม่นะครับให้สามารถตอบโจทย์การทำงานได้มากขึ้นแล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าของตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะครับผม
ฝากงานได้ครับ งานฉีดยาหว่านปุ๋ยหว่านข้าวครับ 0613193268 ครับพื้นที่ใกล้เคียงครับโทรติดต่อได้ครับ
โอเคนะครับน้องไม้นะครับใครสนใจนะครับอยากจะได้เอาไปใช้บริการนะครับติดต่อน้องไม้โดยตรงได้เลยครับผม
ครับผมมากครับ